สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนมื้อนี้สามีสิพาทุกคนไปเยื่องแมงขนูนไปเก็บแมงขนูนพี่น้องเนาะไปเก็บอยู่กกมะขามอยู่ในเฮือนนั่นแหละพี่น้อง กกมะกกมะขามอยู่ในเฮือนนั้นมันเบอร์กำลังป่งไหมเนาะ และแมงมีแมงขนูนมาจับมา อยู่นะพี่น้องนะเดี๋ยวเฮาสิไป การเบิ่งเนาะอุปกรณ์ที่เฮาเก็บมาก็มีหัวโคมพี่น้องเนาะไปเยื่องนะ แล้วก็ คู่เชิญน้ำพี่น้องเฮาไปเก็บแมงขนูนเสื้อนี้เนาะเดี๋ยวเฮาไปกันเลยเนาะ
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือแมงขนูนที่มาจับอยู่ในต้นมะขามนี่เนาะ ต้นมะขามเฮาเบอร์กำลังอ่อนโป้งไหม้พี่น้องเนาะก็มีหลายตัวเลยนี่บินมาจับ แล้วก็มันจับอยู่ในต้นมะขามนี่ทุกคนเนาะตัวก็ประมาณตัวน้อยๆสีน้ำตาลเนาะ เฮาก็จับเอาเลยพี่น้องเนาะ เก็บเอาแล้วก็สะเล่าเอาตัวเลยอยู่มันอยู่ตามเฮาก็เอามือจับเอาแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง กกมะขามกับกกมีเยอะพี่น้องเนาะกกมะขามอยู่ในเฮือนเฮานี่ละ เฮาก็ไม่ได้ไปก้านไก่ทางเลยพี่น้องเนาะก้านอยู่ในเฮือนเลยนะเพราะว่าอยู่เฮือนเฮาก็มีต้นมะขามเนาะ แมงขนุนมักจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ที่มีเบอร์อ่อนๆพี่น้องเนาะก็ ส่วนหลายมันมักอาศัยอยู่ต้นมะขามพี่น้องเนาะอยู่ต้นคูนต้นไม้ติ้วก็มีพี่น้อง
เฮาก็เลาะก้านน้ำกกมะขามเนาะพี่น้องนี่
เท่าที่สามีเคยก้านมานะแต่ว่าอยู่ต้นมะขามจะมีหลายกว่าเนาะ
แมงขนูน
แมงขนุนก็มีหลายปะเลยพี่น้องเนาะพอได้ก้านนะ คันกกลายก็หลายพี่น้องเนาะถ้าเล่าคุทึนๆเลยอันนี้มันมีหลายเนาะเพราะว่ามีต้นไม้ใบอ่อนหลายมันก็ใหญ่เดียวอยู่พี่น้อง แต่ก่อนสามีไปก้านน้ำพอนี่เอาพยางไปโต้งแล้วก็สะเล่าลงมาฮุบๆเก็บแบบว่าได้หลายไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะมันหลายตัวอันนี้มันน้อยก็เลยก้านจับเอานะพี่น้องนะ
เก็บแมงขนูนพี่น้องเนาะ
ตัวที่มันอยู่สูงเฮาก็สะเล่าเอาพี่น้องมันล่นลงมาแล้วเฮาก็เก็บเอานะ ทิ่มเสื้อคู่พี่น้องนะเฮาเก็บได้หลายเติบละ มื้อนี้แม่นเก็บสองคนกับน้องชายสมจิตเนาะพี่น้องเนาะ สะเล่าลงมาแล้วก็มันก็ตกกองกองอยู่พี่น้องเฮาก็เก็บเอาเก็บเอาเนาะ ก็พอได้กินแล้วพี่น้องไม่ได้หลาย ตัวมันก็น้อยๆซำนี้เนาะทุกคนเนาะตัวไม่เยอะ มาน้อยเฮาก็มานำทุกคนนี่
มาน้อยเฮาพี่น้อง หาเก็บแมงขนูนทุกคน
ก็บี เอ้ เรายังไหมเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงไว้เนาะหกโมงเจ็ดโมงเฮาก็ลงมาหาก้านนะ ตอนแลงๆเนาะ
อยู่นำการเผาก็มีทุกคนนี่
นี่ละ
มันตกลงมาจับเจ็บนี่จิตกเลย
สี่สี่บดี
น้องชายเราก็อารมณ์ดีขนาดเนาะทุกคนเนาะ ฟังเพลงไปพร้อมเลย ส่วนเราก็เก็บแมงขนุนแบบชิวๆพี่น้องเนาะ ก็พอเก็บอยู่นะ
อืมนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เหลือว่างๆก็มาเก็บแมงขนุนนะ แถวบ้านทุกคนได้กินแมงขนุนอยู่บ่ทุกคนเนาะ โซงนี้เลยพี่น้องเนาะ มีแมงขนุนนะทางบ้านสามี มีตามฤดูพี่น้องเนาะ เราก็หากินตามฤดูกาลนี่ละ ทางเฮือนคือๆใกล้บ้านใกล้กับบ้านสามีนี่ก็เพิ่นก็เปิดตู้พี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงสัตว์เลย
เฮาก็ยึ่งหาเนาะ
นี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จับอยู่ตามใบมะขามนะพี่น้องนะ สายตาเพิ่นก็สีเริ่มๆแดงๆเนาะ แสงตา แมงขนุนเนาะพี่น้อง แถวบ้านพี่น้องเอิ้นว่าแมงเพลอแมง บ้านสามีสิเอิ้นว่าแมงขนุนนะพี่น้องนะ อยู่ทางบ้านสามีก็ค้ำมาแล้วก็สะม้อยสะมิงอยู่พี่น้องเนาะ คันเขามีเปิดตู้ก็ไม่ได้ยินเสียงไปเลย เพราะว่า แถว บ้านก็หลังเฮิรนห้างเดียวพี่น้อง เสียงรถล่างเที่ยวไปเที่ยวมาก็ฮอดมีมีเนาะทุกคนเนาะ คันมีงานบุญเถอะ ก็มีคนเที่ยวหลายอยู่พี่น้องทางก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือสะม้อยสะมิงพี่น้องไม่มีคนไปทางเรือเลย คำมากับสะม้อยอยู่พี่น้องเนาะ มีมีเสียงรบกวนไปเลยนะ ได้ยินแต่เสียงแมงไม้ฮ้องเนาะทุกคน นี่เนาะพี่น้องเนาะ แมงขนุนที่เฮาก้านในมื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้ ประมาณถ้วยนึงพี่น้องเนาะก็พอได้กิน เฮาสิเฮ็ดกินในมื้อเช้าพี่น้องเนาะ เฮาก็แช่น้ำไว้ให้มันคายขี้ออกเนาะ มื้อเช้ายังเฮ็ดกินเนาะทุกคน
นี่นะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นแมงขนุนที่เราเก็บได้เมื่อคืนเนาะ ตื่นเช้ามาเราก็สิมาโคกินข้าวเช้านะพี่น้องนะ ตื่นเช้ามาก่อนอื่นเราก็ใส่ข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ตื่นเช้ามาเราก็ต้องดังไฟนึ่งข้าวก่อนเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เรากำลังใส่ข้าวนะทุกคนนะ เสียงน้ำก็ ดังอยู่พี่น้องเพราะว่าเราอันได้น้ำขึ้นเฮือนพร้อมเนาะ ได้น้ำใช้พี่น้อง แล้วเราก็ใส่ข้าวพร้อม อยู่ทางบ้านเราก็แม่นกินข้าวเหนียวพี่น้องเนาะข้าวข้าวนาเราเองเราปลูกเองเลย อายข้าวตอนเราใส่นี่ก็หอมหอมเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นตอนเรากินข้าวไหม้แห้งหอมพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่ทางบ้านเราก็เคยจะฮอดยามตกกาดำนาอีแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือเยอะ ฮอดยามเฮ็ดนาแล้วล่ะ ฝนหากะตกพี่น้องทางบ้านสามีตอนนี้ก็เลยยังบ่ทันได้ตกกาเนาะ แถวบ้านพี่น้องตกกาดำนาปีแล้วบ่ทุกคนเนาะทางบ้านสามีมันยังไม่มีเนาะแต่ว่าทางบ้านคือบ้านเว้งเขาก็สิตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นบางบ้านนะ ผู้เลอทางหน้าทงก็สิตกไว้แน่พี่น้องเนาะผู้เลอหน้าโคกก็ล่า ส่วนทางบ้านเฮือนสามีแม่นก็ตกก่อนหมู่แต่ละปีเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทันตกพี่น้องเนาะ ฮอดมื้อตกกามื้อเด้อแล้วสามีสิพาทุกคนไปเลาะทงนาและ กลับมาบ่อนเฮาใส่ข้าวเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาใส่ข้าววี่จนแบบว่า พอข้าวเย็นพอประมาณแล้วเฮาก็ เอาเสื้อติ๊บพี่น้องเนาะ ข้าวก็ยังร้อนๆอายทดๆอยู่เลยทุกคน ทางเฮือนสามีก็แม่นนึ่งข้าวเสื้อโหดเสื้อต่อไฟพี่น้องเนาะ ใส่ฟืนเฮาดังเฮาหามาเลยฟืนก็
ใส่ข้าวแล้วต่อมาเราก็สิมาคั่วแมงขนูนเนาะพี่น้องเนาะ
แมงขนูนเฮาแม่นก่อนอื่นเฮาก็ต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สามีก็เอามาเสิร์ฟหม้อพี่น้องแล้วก็เฮาก็เสิร์ฟปรุงเสิร์ฟเครื่องเนาะใส่หัวผักเทียมใส่เกลือแป้งนัว ตามมักพี่น้องเนาะผู้เลยมีพี่เลยก็เสิร์ฟนะแต่สำหรับสามีมันเสิร์ฟแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็น้ำมันก็ไม่เสิร์ฟพี่น้องโคเลย เสิร์ฟตามมีเลยเนาะทุกคนเนาะ แมงขนูนก็โตบินไปก็บินอยู่พี่น้องเนาะเฮาก็เอาผ้าหม้อมาอัดอย่ามันบินไปนั้นแล้วก็เสิร์ฟเครื่องทีละทีละอย่างเนาะ แล้วปรุงรสปรุงเครื่องแล้วเฮาก็ไปโค่เลยเนาะพี่น้อง ค้างขึ้นทางต่อไฟเฮาเนาะพื้นก็ด้นบักใหญ่ๆพี่น้องเนาะ ความสดของแมงขนูนพี่น้องไต่แซวๆอยู่นะ เฮาก็ค้างหม้อขึ้นแล้วเฮาก็ขลุ่นเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ คนแล้วเฮาก็เอาหาฝามาปิดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเฮาก็ตื่นเช้ามากับผมทันได้หวีฮะหน้าทันได้ช่วยเนาะพี่น้องน้ำทันได้อาบแล้วเว้ยเฮาจั่งไปอาบน้ำเนาะ เฮ็ดกินไปเลยแล้วแล้วเฮาก็หาอาบน้ำนึ่งเครื่องกินข้าวไปโรงเรียนนะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ก็คือกกมะขามที่เฮาก้านแมงขนุนไปในตอนกลางคืนนะพี่น้องเนาะใบกำลังอ่อนๆอยู่เนาะอยู่ในเฮือนเฮานี่ละ เดี๋ยวมื้อหน้าสามีสิมาก้านสู่ทุกคนเบิ่งอีเนาะ